สวัสดีครับวันนี้ มีตัวรายละเอียดก่อนส่งมอบงานนะครับบ้านพักอาศัยคสลขนาด3ห้องนอน1ห้องน้ำ1ห้องครัว1ห้องรับแขกนะครับพร้อมที่จอดรถ1คันนะครับวันนี้เราอยู่ที่ตำบลหอมศิล อำเภอ บางประกง จังหวัด ฉะเชิงเทรานะครับอยู่กับทางพี่โชคและก็แฟน ขอโทษทีพี่ฉุยและก็แฟนนะครับเจ้าของบ้านนะครับเดี๋ยววันนี้จะให้คุณท็อปพาชมรายละเอียดงานนะครับว่าเป็นยังไง เมื่อกี้ผมลืมแจ้งราคาหลังนี้ราคาก่อสร้างยังไม่รวม ค่ากระเบื้องด้านบนที่เปลี่ยนเป็นแผ่นเรียบแล้วก็ประตูเนี่ยจะอยู่ที่ราคา 1,150,000 บาทนะครับ
ครับ ตอนนี้นะครับก็คือเรามาส่งมอบบ้านของ ลูกค้านะครับคือพี่ฉุยแล้วก็พี่สุภัตตานะครับคือแฟนพี่ฉุยนะครับ บ้านหลังนี้นะครับเป็นสไตล์ contemporary นะครับ ขนาด3ห้องนอน1ห้องน้ำ1ห้องครัวแล้วก็1ห้องรับแขกนะครับตอนนี้เรายืนอยู่ที่หน้าบ้านนะครับก็คือส่วนของเฉลียงนะครับก็คือบ้านหลังนี้นะครับก็จะใช้ โทนสีครีมนะครับครีมน้ำตาลนะครับ ตกแต่งด้วยกระเบื้อง3มิติลายสีน้ำตาลเข้มนะครับ บ้านหลังนี้ยกสูง1เมตรนะครับบันได5ขั้นนะครับ ก็คือส่วนที่ตกแต่ง บันไดนะครับก็จะมีด้านข้างเนี่ยเราก็จะตกแต่งด้วย เป็นฐานปูกระเบื้องนะครับฐานปูกระเบื้องเราจะใช้กระเบื้อง แกรนิโต้นะครับลายสีขาวลายหินอ่อนนะครับทำเป็น2ระดับชั้นนะครับสำหรับ เป็นอเนกประสงค์เราจะวางอย่างเช่นหลังนี้นะครับก็คือข้างบนนะครับข้างบนเราก็จะวางสิงห์นะครับส่วนข้างล่างเราจะวางลีโอนะครับเฮ้ <laughs> โอเคส่วน พื้นระเบียงเฉลียงนะครับ โทษทีเดี๋ยวเอาบันไดก่อนบันไดเราจะใช้เป็นกระเบื้องสีน้ำตาลนะครับกระเบื้องสีน้ำตาล ใช้จมูกบันไดเป็นUPVC นะครับเป็นสีเทานะครับ ส่วน กระเบื้องของเฉลียงหน้าบ้านนะครับเราก็จะใช้ตัดขึ้นมาเป็นน้ำตาลแดงเป็นลายไม้นะครับก็คือส่วนของเฉลียงหน้าบ้านส่วนประตูนะครับประตูเราจะใช้ ของลูกค้าเพิ่มเนาะเป็นประตู ไม้สักนะครับประตูไม้สัก
โฆษณาด้วย
ของเสียกี้สุโขทัยนะครับ ฝ้าเพดานนะครับก็จะเป็นเอกลักษณ์ของ PT Home นะครับก็คือเป็นลายฝ้าเป็นแนวลายโรมันนะครับตกแต่งด้วยโคมไฟโมเดิร์นนะครับ3โคมนะครับ1ชุดนะครับ
พี่เปิดไฟหน่อย พี่ยาว เปิดไฟเลย เปิดไฟหน่อย
โอเคนะครับเป็นโทนสี สี daylight นะครับสำหรับเฉลียงหน้าบ้านนะครับ ส่วนในตัวบ้านห้องโถงนะครับ สีภายในเนี่ยของเราจะใช้เป็น โทนสีเป็นสีขาวออกครีมนะครับก็คือมีออกครีมนิดๆนะครับก็คือเป็นโทนสว่างนะครับ กระเบื้องเนี่ยเราจะใช้แกรนิโต้ขนาด60x60 นะครับเป็นสีขาวเป็น ลายหินอ่อนนะครับเป็นลายหินอ่อนสีขาวแล้วก็ ตกแต่งด้วยบัวพื้น PVC นะครับเป็นสีน้ำตาลนะครับเพื่อ ให้รับกับบานประตูของแต่ละห้องนะครับก็คือบ้านหลังนี้นะครับเราก็จะใช้โทนสีประตูเนี่ย เป็นสีน้ำตาลนะครับก็คือคอนเซปต์เป็นสีน้ำตาลอยู่แล้วนะครับก็คือเหมือนกับ ชุดของ ตัวสีบ้านนะครับสีของบ้านหลังเป็นสีน้ำตาลนะครับ วงกบนะครับวงกบเราจะใช้เป็นวงกบไม้นะครับทาด้วยสีน้ำมันเป็นสีน้ำตาลเข้มบานประตูเป็น ไม้ ผุลามิเนตนะครับเป็นใช้โทนสีน้ำตาลตัดเส้นด้วยสีน้ำตาลเข้มอีกทีหนึ่งส่วนลูกบิดเราจะใช้เป็นก้านโยกนะครับบ้านหลังนี้ โอเค เรามาดูที่ห้องนอนนะครับโอ้โห โทษทีนะครับลำผิดก่อนลืม present ฝ้า <laughs> เพดานเนี่ยจะเป็นทรงสี่เหลี่ยมผืนผ้าเป็น step หลุมนะครับ ซ่อนด้วยไฟริบบิ้นนะครับไฟริบบิ้นสีออกสีน้ำเงินนะครับส่วน step ชั้นในนะครับเราก็จะตกแต่งด้วยโคมไฟดาวไลท์นะครับเป็น LED นะครับส่วนตัวกลางเราจะใช้เป็นโคมไฟ modern เป็น
คริสตัล
คริสตัลนะครับก็คือทางพี่เจ้าของบ้านเป็นคนเลือกเองเลยซื้อมาเองด้วยมั้ง <laughs> นะครับสวยงามนะครับส่วนโคมไฟคริสตัลเนี่ยเราปรับได้มันจะมีปรับได้3โทนสีนะครับมี warm มี day นะครับแล้วก็ ที่มันผสมกันระหว่าง warm กับ day นะครับ
นี่สบายตาดี
อันนี้ดูแล้วสบายตาดี อ่ะมาทีนี้เรามาดูที่ห้องนอนนะครับห้องนอนก็ประตูห้องนอนผมก็อธิบายไปแล้วเนาะ ทีนี้โอ้โหเย็นฉ่ำ อารมณ์มาเหมือนบ้านตัวอย่างโครงการเลยครับมีเฟอร์นิเจอร์พร้อม <laughs> ส่วนห้องนอนนะครับที่ผมยืนอยู่เนี่ยตัวห้องนอนของคุณพี่ฉุยเขาก็จะ ใช้สีผนังห้องนะครับที่ แตกต่างจากส่วนของห้องโถงขึ้นมาอีกนะครับก็คือจะเป็นสีออกสีเทาเทาพาสเทลมั้งประมาณนี้นะครับ ผนังสีเทา ฝ้าเพดานนะครับฝ้าเพดานเป็น สเต็ปนะครับเป็นฝ้าสเต็ป แล้วก็มีโคมไฟชิดตั้นนะครับ1ชุดนะครับ แล้วก็ ตัวห้องนอนตัวเนี้ยคือก็เป็นห้องนอนใหญ่ก็จะมีหน้าต่าง อยู่3บานนะครับ3ชุดก็คือขนาด1.20 เมตร คูณ1.20 เมตรนะครับเป็นบานเลื่อนสลับนะครับ เป็นเราจะใช้เป็นวัสดุก็คืออลูมิเนียมอบขาวนะครับแล้วก็กระจกเขียวใสหนา6 มิลนะครับ โอเคครับก็จะเป็นหน้าต่างอย่างเงี้ยก็จะมีอยู่3ชุดนะครับก็คือชุดทางฝั่งของหัวเตียงแล้วก็ ฝั่งด้านข้าง นะครับ2ฝั่ง โอเคทีนี้ หลายๆหลังที่เรา present ก็คือตำแหน่งของ เขาเรียกบล็อก service สำหรับ Connect Air นะครับก็คือหลังนี้นะครับก็คือถ้าเจ้าของบ้านต้องการติดเพิ่มเติมก็สามารถ Connect กับตำแหน่งบล็อกที่เราได้ทิ้งไว้ให้นะครับสำหรับหลังอื่นๆนะครับอย่างยกตัวอย่างหลังนี้นะครับก็คือติดตั้งโดยไม่ได้มีปัญหาอะไรก็คือช่างแอร์เข้าแล้วก็สามารถ Connect กับสายไฟของเราได้เลยนะครับ ปลั๊กเสียบ <laughs> โอเคนะครับตำแหน่งของปลั๊กเสียบนะครับก็จะอยู่นะครับ1จุดแล้วก็จะมีอีก1จุดนะครับ
นี่ก็น่าจะพ่วง
โอเคพ่วง ก็คือ พ่วงกับเฟอร์นิเจอร์แล้วครับก็คือต่อปุ๊บแล้วก็ตัวเฟอร์นิเจอร์เนี้ยก็จะมีตำแหน่งปลั๊กสำหรับ ต่อสำหรับเอาไว้วางได้นะครับ
เอาหัวเตียงอีก
โอเค มา ทีนี้เรามาดูที่ห้องนอนต่อไปคือห้องนอนที่2นะครับ ตัวห้องนอนนะครับไม่ว่าจะเป็นวงกบหรือบานประตูก็จะเป็นใช้ชนิดเดียวกัน แบบเดียวกันหมดนะครับก็คือประตู กุลามิเนตนะครับลายไม้นะครับใช้โทนสีน้ำตาลลูกบิดเขาควาย เอ้ยคันโยกโทษทีครับ
คุณสุภาพรถามว่าขนาดห้องนอนเท่าไหร่ห้องนี้
ขนาดห้องนอน เมื่อกี้ถ้าเมื่อกี้เนี่ยขนาด3เมตร50คูณ4เมตร50หรือ12ตารางเมตรนะครับส่วนห้องนี้ก็จะเป็น
ไม่ใช่15.75
เอาเหรอ
ใช่คูณผิดหรือเปล่า
เดี๋ยวกดก่อนที่เดี๋ยวข้อมูลคาดเคลื่อน 3.5 คูณ 4.5 โอ้โทษทีครับ 15.75 ครับลำผิดก่อน <laughs> อ่ะส่วนห้องนี้นะครับขนาด3เมตร50คูณ3เมตรนะครับ ส่วนห้องนี้สีเปลี่ยนอีกแล้วนะครับก็คือเราจะใช้ ทางพี่ฉุยเจ้าของบ้านนะครับก็จะเลือกใช้สีออกชมพูนะครับเป็นสีออกชมพู
ห้องนอนเด็กห้องนอนลูกสาว
ห้องนอนลูกสาวนะครับก็มีความละมุนตาฟุ้งฟิ้งนะครับก็จะเป็นห้อง
เป็นร้อยเลย
ส่วนห้องนอนเนี่ยก็จะมีชุดหน้าต่างนะครับขนาด1เมตร20 คูณ1เมตร20 2ชุดนะครับสเปควัสดุเหมือนกันนะครับอลูมิเนียมอบขาวกระจกเขียวใสหนา6มิลนะครับก็ มี คอนเซปต์การวาง เฟอร์นิเจอร์นะครับก็ มีเตียงมีตู้เสื้อผ้ามีเครื่องแป้งแล้วก็มีโต๊ะอเนกประสงค์สำหรับวางทีวีหรือใช้ทำงานทำการบ้านอะไรประมาณนี้นะครับส่วน ฝ้าเพดานของห้องนี้ครับฝ้าเพดานของห้องนี้ก็จะเป็น ใช้เป็นฝ้าฉาบเรียบนะครับแล้วก็มีโคมไฟซาลาเปา1โคมนะครับ โคมไฟซาลาเปาเนี่ย สามารถปรับได้ อุ้ย
มันค่อยๆสว่าง
อีกทีนึง
เอา
ไฟดับ
อ่ะ
ไฟดับ
โอเค นะครับ
มาแล้ว มาแล้วไป
ติดตั้งเครื่องปรับอากาศเหมือนกันนะครับส่วนของห้องนี้นะครับ โอเคนะครับ ส่วน ห้องนอนที่3นะครับห้องนอนที่3เนี่ย เขาเรียกมุมของหลังเนี่ยก็เป็นแบ่งเป็นสัดส่วนเนาะก็คือข้างหน้าผมเนี่ยก็จะเป็นส่วนของห้องโถงโล่งเลยพอเข้ามานี่ปุ๊บ ข้างหน้าเป็นประตูห้องน้ำนะครับส่วนฝั่งซ้ายจะเป็นห้องครัว ฝั่งขวาเป็นห้องนอนนะครับเรามาดูที่ห้องนอนก่อน ห้องนอนที่3คอนเซปต์ก็จะเหมือนกันกับห้องนอนที่2นะครับก็จะเป็น สีภายในเป็นสีชมพูนะครับสีภายในเป็นสีชมพูฝ้าเป็นฉาบเรียบนะครับแล้วก็มีโคมไฟซาลาเปา1โคมนะครับแล้วก็จะมีชุดหน้าต่าง2ชุดนะครับอยู่2ตำแหน่งนะครับขนาด1เมตร20คูณ1เมตร20นะครับก็จะเป็นตำแหน่งของ ตำแหน่งเขาเรียกฟังก์ชันการวางเฟอร์นิเจอร์นะครับก็จะมีเตียงมีตู้เสื้อผ้าแล้วก็ มี
เตียงตั้งทีวี
ตำแหน่งที่เป็นโต๊ะอเนกประสงค์สำหรับวางชั้นวางทีวีหรือว่า วางสำหรับทำงานทำการบ้านนะครับ โอเค มา ทีนี้ก็จะเป็นส่วนของห้องน้ำนะครับห้องน้ำ เดี๋ยวเราดูที่บานประตูก่อนนะครับ ห้องน้ำก็จะเป็นคอนเซปต์บานประตูก็จะเป็นคล้ายๆกัน กับบานประตูของห้องนอนแต่ว่าเราจะใช้ เฉดสีที่อ่อนมาอีกหน่อยนึงแล้วก็จะไม่มีแถบแต่ว่าโดยรวมแล้วก็จะเป็นเขาเรียก ใช้โทนสีน้ำตาลเหมือนกันนะครับ ส่วนบานประตูตอนนี้เป็น UPVC นะครับ กันน้ำได้นะครับพอเปิดเข้ามาปุ๊บ ห้องน้ำตัวเนี้ยเราจะปูกระเบื้องผนังนะครับเราจะใช้โทนสีขาวนะครับตัดด้วยโมเสสนะครับขนาดสูง1 เมตร 1 เมตร 20นะครับประมาณโดยประมาณนะครับลายกระเบื้องเป็นลายอิฐสีขาวนะครับ พื้นนะครับพื้นเป็นกระเบื้องชนิดหยาบนะครับเป็นใช้ลายสีเทานะครับก็จะเป็นคอนเซปต์ขาวเทาครับพอเดินเข้ามา ฝั่งซ้ายมือนะครับเป็น สุขภัณฑ์อ่างล้างหน้านะครับยี่ห้อคอตโต้นะครับทั้งสุขภัณฑ์แล้วก็ก๊อกนะครับเหนือขึ้นมาอีกก็จะเป็นกระจกเงานะครับกระจกเงา ถัดมาจะเป็นชักโครกนะครับสุขภัณฑ์ยี่ห้อเวอร์โน่นะครับ โอเคน้ำไหลไฟสะดวก นะครับแล้วก็สายฉีดชำระนะครับ โอเคแล้วก็อันนี้เราจะทำการทดสอบ ฝักบัวนะครับฝักบัวเป็นแบบ rain shower นะครับ มี2แบบสำหรับ เขาเรียกตัว ฝักบัวใหญ่
เวลาอาบน้ำจะลำบากนิดนึงเพราะมันโดน
ต่อเลย โอเคนะครับตอนนี้
ร้อนไหมครับ
คุณสมควรกำลังทดสอบระบบน้ำนะครับเครื่องทำน้ำอุ่น
ไม่ได้เอาไฟขึ้น
เดี๋ยวผมใช้
ใช่ใช่ใช่
ดูเรื่องกัน
เบเกอร์ขึ้นให้หน่อย เหมือนปั๊มไม่ทำงานเลย
ได้ไหมพี่
ได้อยู่ โอเคปิดไว้ก่อนโอเคเสร็จแล้วเรียบร้อยไปห้องครัว
โอเคนะครับ ถัดมานะครับก็จะเป็นส่วนของห้องครัวนะครับห้องครัวตัวนี้ก็จะเป็นใช้เป็นบานประตูไม้สนนะครับ ทาสีย้อมไม้ก็จะออกเป็น สีดำหน่อยนึงนะครับเป็นน้ำตาลดำนะครับก็คือเข้มเพื่อให้รับกับ เพื่อให้รับกับพื้นนะครับ ส่วนพื้นของห้องครัวนะครับ ก็จะใช้เป็นกระเบื้องแกรนิโต้ขนาด 60 คูณ 60 นะครับ เป็นใช้เป็นโทนสีดำนะครับ สีดำแล้วก็มีลวดลายสีขาวแซมนิดนึงนะครับ ส่วน บัวพื้นนะครับ ก็ยังเป็นสี น้ำตาลอยู่นะครับ เป็นบัว UPVC นะครับ ส่วนของห้องครัวนะครับ เราก็จะใช้เป็นโทนสี เทาดำนะครับ โดยมี เคาน์เตอร์นะครับ เคาน์เตอร์ครัวนะครับ ตัวเคาน์เตอร์ครัวเนี่ยเราจะใช้เป็นกระเบื้องนะครับ สีขาวนะครับ สีขาวเป็นลายอิฐนะครับ แล้วก็มีกันเปื้อนสูง 60 เซนนะครับ เก็บงานด้วยคิ้วอลูมิเนียมนะครับ เป็นคิ้วเหลี่ยมนะครับ รอบตัวนะครับ มีประตูบานประตูซิงค์นะครับ เป็น UPVC ลายไม้สีน้ำตาลนะครับสำหรับ ข้างในเนี่ยสำหรับวางเตาแก๊สนะครับ วางเตาแก๊สแล้วก็พวกเก็บของต่างๆนะครับ
ข้างในวางถัง
ถังแก๊ส
เออ
โอ้ยโทษที <laughs> ลำผิดก่อน อ่ะ นะครับ ส่วน top บนนะครับ top บนเคาน์เตอร์เนี่ยก็จะมีอยู่ 2 ส่วนนะครับ ส่วนที่สำหรับวางซิงค์ล้างจานนะครับ ซิงค์ล้างจานเป็นแบบ 2 หลุม แล้วก็ เตาแก๊สนะครับ เตาแก๊สเป็นแบบฝังนะครับ
ลอง test ดิ ไม่ใช่ อยู่นั่นเราตั้งเวลา
เปิดเนี่ย
เออนั่นแหละ
สงสัยยังไม่ได้เปิดแก๊ส
เปิดแล้วเปิดแล้ว
เปิดแล้ว
อ๋อหมุนแล้ว
อ๋อ
ใช้ได้
โอเค พี่เอามือมาอังดูที่พี่ร้อนหรือเปล่า
อุ้ย อย่าไปเล่นกับไฟ
โอเคนะครับ ก็คือส่วนของ ห้องครัวตัวนี้ก็คือเคาน์เตอร์ทุกหลังเลยนะครับ เราก็จะมีเว้นช่องสำหรับวางตู้เย็นอยู่นะครับ ทุกหลังนะครับ พอวางแล้วมันก็จะได้สัดส่วนพอดีครับ โอเค ส่วนถัดจาก ข้างล่างนะครับ ก็ขึ้นมาข้างบน ข้างบนเนี่ยห้องครัวเราก็จะมีเป็นฝ้าเพดานแบบฉาบเรียบนะครับ แล้วก็จะมีช่อง service นะครับ1ช่องอยู่ตำแหน่งห้องครัวนะครับ โคมไฟนะครับ <laughs> โคมไฟเป็นแบบ modern นะครับ เพื่อ ตัวโคมเนี่ยมันจะเป็นสีดำเพื่อให้รับกับ เขาเรียก character ของครัวนะครับ การดีไซน์ ห้องครัวเนี่ยเราจะใช้เป็นเทาดำนะครับ มันก็จะสมส่วนกันนะครับ โอเค
สำหรับเสียบบูธ
อันนี้ของเรา ทำเผื่อไว้นะครับสำหรับติดตั้งฮุดดูดควันนะครับถ้าเกิดคุณลูกค้าอยากจะติดตั้งเพิ่มเติมนะครับก็สามารถคอนเน็กกับตำแหน่งเต้าเสียบข้างบนได้เลยนะครับ โอเค พอห้องครัวนะครับห้องครัวก็จะเป็นประตูนะครับสำหรับออกไปทางหลังบ้านนะครับประตูตัวนี้เป็นประตูบานไม้นะครับ ย้อมสีด้วยเป็นสีน้ำตาลดำนะครับ <laughs> ได้ยินเสียงเพลงไม่ได้โอเค <coughs> บันไดนะครับบันไดของห้องครัวเนี่ยเราจะทำไว้ขนาดที่1เมตรนะครับ1เมตรเป็นบันได5ขั้นนะครับก็คือ วัสดุตกแต่งบันไดเนี่ยก็จะเหมือนกับตัวบันไดหน้าบ้านนะครับก็คือปูกระเบื้องสีลายลามิเนตสีออกสีน้ำตาลนะครับแล้วก็ จมูกบันไดเป็น UPVC สีเทานะครับ โอเคมาทีนี้ เรามาดูรอบบ้านกันนะครับ <coughs> ตัวรอบบ้านเนี่ยเราจะตกแต่งผนังนะครับลูกเล่น ด้วย กระเบื้องนะครับเป็นกระเบื้องลาย3มิตินะครับเป็นใช้โทนสีน้ำตาลนะครับแล้วก็จะมีเสาโชว์นะครับเสาโชว์ตามมุมของบ้านเนี่ยเราก็จะใช้เป็น สองส่วน ส่วนชั้นล่างก็จะเป็นกับเราปูกระเบื้องลายอิฐนะครับ เป็นปูกระเบื้องลายอิฐส่วนชั้นบนนะครับก็จะเป็นปูกระเบื้องเป็นลายอิฐ3มิติที่ใช้ โทนสีใกล้เคียงกันนะครับ โดยการเก็บงานด้วยการเข้ามุม 45 นะครับแล้วก็เก็บยาแนวนะครับ ส่วนที่ผมยืนอยู่ครับก็จะเป็นส่วนของ พื้นที่ของโรงจอดรถนะครับโรงจอดรถก็ขนาดกว้าง3เมตรนะครับแล้วก็รอบตัวบ้านนะครับเราก็จะเป็น ใส่เขาเรียกบล็อกช่องลมนะครับช่องลมสำหรับให้ระบายอากาศนะครับข้างล่างนะครับเพื่อ ไม่ให้เกิดความชื้นสะสมนะครับที่อยู่ข้างล่างบ้านนะครับแล้วก็ตำแหน่งของ โรงจอดรถเนี่ยเราก็จะมี ปลั๊กสนามนะครับปลั๊กสนามก็จะมีฝาปิดเป็นบล็อกกันน้ำให้นะครับสำหรับเผื่ออยากล้างรถหรือว่าอยากจะ ใช้สำหรับอเนกประสงค์เนาะจะเสียบอะไรก็ได้นะครับก็จะมีให้อยู่2จุดนะครับก็คือจุดที่ติดกับตัวบ้านแล้วก็ จุดที่ ติดกับเสานะครับ1จุดนะครับ ฝ้าเพดานนะครับฝ้าเพดานโรงจอดรถ ฮารูฮารามากนะครับเป็นแบบหลุมด้วยนะครับก็จะเป็นใช้เป็นชนิดกันชื้นนะครับกันชื้นแล้วก็มีสเต็ปหลุมแล้วก็จะมี โคมไฟซาลาเปานะครับ1โคมนะครับสำหรับส่องสว่างนะ
ไปดูปั๊มนะ
ปั๊มน้ำโอเคป่ะเดี๋ยวเดินดูรอบบ้านนะครับ บ้านหลังนี้คุณพี่ฉุยก็ได้เอาเฟอร์นิเจอร์เอาของก็เตรียมเข้าอยู่แล้วครับพี่ฉุย ทำบุญขึ้นบ้านใหม่วันที่12ใช่ไหมครับพี่
ขึ้นอยู่
อ๋อขึ้นอยู่ <laughs> ขึ้นอยู่วันที่12นะครับ นะครับรอบก็คือรอบบ้านเนี่ยเราก็จะเป็น ตกแต่งด้วยผนังกระเบื้องนะครับ เป็นส่วนๆนะครับ นะครับก็ตำแหน่งหลังบ้านเราก็จะ ทิ้ง ปลั๊กสนามไปให้นะครับก็สำหรับฟังก์ชันการใช้งานก็คือจะเป็นเสียบสำหรับเสียบปั๊มน้ำนะครับปั๊มน้ำถังเก็บน้ำนะครับหรือจะเป็นส่วนของซักล้างนะครับสำหรับ วางเครื่องซักผ้าอะไรประมาณนี้นะครับ ถังน้ำนะครับของเราให้เป็น ขนาด 1,000 ลิตรนะครับ1ถังนะครับ1ถัง แล้วก็ส่วนของปั๊มน้ำนะครับ
ของฮิตาชิ
ยี่ห้อฮิตาชินะครับ
เรียบร้อยกับคุณท็อป รายละเอียดทุกอย่างนะครับทีนี้เดี๋ยว
แถวนี้
อะไรพี่
ถึงนี้
ครับ ทีนี้ก็จะเป็นการสัมภาษณ์เจ้าของบ้านเร็วครับว่าจะรับงานหรือเปล่า <laughs> โอเคเดี๋ยวจะเมื่อกี้คุณท็อปแจ้งรายละเอียดเดี๋ยวไว้ก่อนแจ้งรายละเอียดการ ฟังก์ชันการใช้งานทั้งหมดแล้วนะครับ พื้นที่ใช้สอยตัวบ้าน ประมาณ78ตารางเมตรครับแล้วก็รวมที่จอดรถด้วยตกอยู่ประมาณเกือบ90นิดๆนี่แหละครับทั้งหมดนะครับ เดี๋ยวจะให้ท็อปถามความพึงพอใจแล้วก็หัด ข้อติที่จะกลับไปปรับปรุงในบริษัทเรานะครับโอเค
ครับ ก็หลังจากที่ นะครับ พาเดินชมตัวบ้านแล้วก็ ดูรายละเอียดของงานนะครับก็คืออยากจะถามคุณพี่ฉุยนะครับว่า มีความคิดเห็นหรือว่าข้อเสนอแนะ คำติชมเพื่อให้บริษัท นำไปปรับปรุงพัฒนา หรือว่ามีความคิดเห็นอะไรที่สำหรับเสนอบริษัทบ้างไหมครับพี่
ไม่มีคำติเลย
<laughs> โอ้โหพี่ สั้นๆอ่ะพี่สุภัตตาขอนิด
ไม่มีครับ
ก็
นึงหน่อยพี่
ทุกอย่างก็โอเคค่ะดีหมดทุกอย่างนะคะ
ครับ แต่ว่าจะเสียอย่างหนึ่งเรื่องเวลา
แล้วก็ อ๋อ
<laughs> อันนี้ยอมรับ
สวย
สวยอยู่ใช่ไหมพี่
ใช่ค่ะ
ก็สมที่คือก็
ก็สมที่รอคอยใช่ไหมคะ
ใช่ครับโอเคคือมันมีความรู้สึกที่ปลาบปลื้มใจนะครับคือบางครั้งเราทำงานบางครั้งงานมันช้าแต่ด้วยรายละเอียดที่เรามาเก็บหลายๆอย่างช่างเฉพาะทางเงี้ยพอได้ยินเจ้าของบ้านพูดว่าโอเคจากที่เคยมีทะเลาะกันบ้างเถียงกันบ้างพอสุดท้ายกลับมาคือมันเป็นความภูมิใจของเราคือการที่ทางลูกค้ารอเราก็มาทำให้เต็มที่แล้ว ไม่มีใครเชื่อนะครับว่าบ้านหลังนี้ราคาเท่านี้ <laughs> มีแต่คนถามว่าราคานี้จริงราคานี้จริงครับแต่ว่าถ้ารวมหมดก็น่าจะตกประมาณเกือบ1.3 ล้านแล้วพี่เนาะประมาณ1.3 ล้านนั่นแหละ ประมาณนี้นะครับโอเคเดี๋ยวพรุ่งนี้เราไปไหนศรีบุญเรือง
สีบุญเรือง
พรุ่งนี้ไปหาพี่สาวที่ศรีบุญเรืองนะครับวันนี้ก็ จบการ ถ่ายทอดสด
ถ่ายทอด
<laughs> ถ่ายทอดสดรอดิ <laughs> วันนี้นะครับก็ขอบพระคุณ คุณพี่ฉุยและก็แฟนมากๆนะครับที่ให้เกียรติทางบริษัท PT Home ดูแล รับผิดชอบใน ทั้งหมดนะครับสุดท้ายนี้ก็เดี๋ยวให้คุณท็อปเอาของขวัญมามอบนะครับแต่ส่วนผมแล้วก็ คุณลูกพี่เจ้าของบ้านก็เดี๋ยวจะขอลาไปก่อนนะครับเดี๋ยวเจอกันพรุ่งนี้นะครับที่อำเภอศรีบุญเรืองจังหวัดหนองบัวลำพูนะครับสวัสดีครับ